เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเชื่อมต่อตัวโดเมนเข้ากับตัว เว็บไซต์นะครับโดเมนที่เราขอมาได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ที่เราจัดทำขึ้นใน Google Sites นะครับวิธีการก็คือ ตอนนี้เนี่ยให้เราล็อกอินเข้าไป ใน 2 หน้าเตรียมไว้เลยนะครับหน้าแรกก็คือตัว Google Sites นะครับแล้วก็เปิดเว็บไซต์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะครับในที่นี้ผมขอเลือกเป็น ComAI นะครับ จากนั้นผมก็ไปเปิดล็อกอินตัว thnic นะครับ เขาก็จะมาเจอหน้าที่เขาอนุมัติตัวเว็บไซต์ให้เรานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น cap.th นะครับ วิธีการก็คือเรามาที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ จากนั้นเรากดตรงที่ฟันเฟืองมุมขวาบนตรงนี้นะครับฟันเฟือง พอกดฟันเฟืองปุ๊บเราจะเจอหน้าโดเมนที่กำหนดเองนะครับในที่นี้ สำหรับคนที่ไม่มีคำว่าโดเมนที่กำหนดเองคุณอาจจะไปใช้ อีเมลที่เป็นขององค์กร นะครับ มาจัดทำก็ได้นะครับซึ่งไม่ได้นะครับต้องเป็น Gmail เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต้องใช้ Account ของ Gmail ในการทำนะครับจากนั้นเรากดไปที่โดเมนกำหนดเองนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าจะ เชื่อมต่อโดเมนเองนะครับเราก็กดเชื่อมต่อโดเมน จากนั้นเราก็พิมพ์โดเมนที่เราได้มานะครับในที่นี้ของผมก็จะเป็น caip.in.th นะครับเขาก็จะวิ่งถามหาสักครู่นะครับในระบบของเขานะครับแล้วก็เราก็จะพบว่าโดเมนของเราเนี่ยยังไม่มีการยืนยันตัวตนเลย นะครับเราก็กดยืนยันความเป็นเจ้าของ เขาก็จะเปิดหน้าตัว DNS ระบบ DNS ของเขา นะครับ ในที่นี้เนี่ย เขาก็จะ ถามนะครับ ว่าโดเมนที่เราต้องการจะเชื่อมต่อเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเราก็กดดำเนินการต่อ จากนั้นเราจะได้หน้าของการใส่ข้อมูล txt เข้ามานะครับผมก็ ทำการคัดลอกข้อมูล txt ตรงนี้เอาไว้นะครับ กลับไปที่หน้าของ thnic นะครับกดไปที่เว็บไซต์ที่เราได้รับการอนุมัติมานะครับกดปั๊บเข้าไป นะจากนั้นเรากดไปที่ตรงนี้ครับบริการ THDNS นะครับกดเลือก การจัดการนะครับกดเลือกจัดการ เขาก็จะมีให้เราเลือก2อันเนาะว่าจะจัดการอันไหนนะครับในที่นี้ผมจะขอเลือกจัดการเป็น cip.in.th นะครับ นะเราก็กดไปที่ปุ่มจัดการ DNS อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าให้เปิดใช้งาน name server ก่อนนะครับเราก็กดเปิดใช้งาน name server นะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ พอกดดำเนินการต่อปุ๊บ ตัว DNS เนี่ยก็จะฟ้องขึ้นมาเลยว่า name server ไม่ได้ตั้งค่ากรุณาตั้งค่า ในหน้าแก้ไขข้อมูลโดเมนนะครับ กดตั้งค่าทันทีตรงนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีตัว choice ให้เราให้บอกนะครับว่าเขาจะตั้งค่าเป็น default ว่าอะไรนะครับ เราก็กดใช่ฉันต้องการตั้งค่า name server นะครับ จากนั้นกดยืนยัน มันก็จะขึ้นคำว่าตั้งค่า name server สำเร็จนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำการจัดเชื่อมต่อไปยัง name server ของ thnic แล้วนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม record นะครับ เรากดที่เพิ่ม record ปุ่มบวกสีส้มๆนะครับ จากนั้นเลือกมาที่ txt นะครับ txt กดเข้าไปที่ชื่อนะครับ แล้วพิมพ์ at นะครับ พิมพ์ at แล้วหลังจากนั้นเรากดวางข้อมูลที่เราได้มาจากหน้าเว็บ Google นะครับ จากนั้นกดเพิ่มนะครับ กดเพิ่ม แล้วก็ขึ้นคำว่า เพิ่ม record สำเร็จนะครับ กดปิดไปพอเราเพิ่ม record สำเร็จในอันแรกนะครับ เราก็จะได้มา 1 แถวละนะครับ ที่เป็น txt นะครับ ที่เป็น txt จากนั้นเรามาเพิ่ม record อีกอันนึงครับ เราจะเพิ่ม record ที่เป็น cname นะครับ cname ตรงชื่อเนี่ยให้ใส่เป็น www ครับ w 3 ตัวนะครับ ไม่ต้องมีจุดนะครับ ตรงข้อมูลครับ ตรงข้อมูล เราจะเพิ่ม ghs dot google Google Hosted นะครับ จากนั้นใส่ .com แล้วจะต้องมีจุดสุดท้ายต่อท้ายด้วยนะครับ จะกลายเป็น ghs.googlehosted.com แล้วก็ dot ตรงสุดท้ายนะครับ ตรงจุดตรงสุดท้าย จากนั้นกดเพิ่มไปครับ เพิ่มสำเร็จก็ปิดไปนะครับ ปิดไป มันจะได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ ได้ข้อมูลประมาณนี้ เราก็จะทำการกลับไปที่ตรง ตัว Gmail ที่เป็น หน้า host นะครับของ Google นะครับ ให้เราพอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดยืนยันตรงนี้นะครับ กดยืนยัน เขาก็จะวิ่งไปหาตัว ข้อมูลนะครับ จากนั้นเขาก็จะขึ้นคำว่า ยืนยัน การเป็นเจ้าของแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยถ้าสมมุติเกิด ขึ้นคำว่ายืนยันการเป็นเจ้าของล้มเหลวก็คือเป็นสีแดงๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ กดตกลงแล้วก็กดยืนยันเข้าไปใหม่ นะครับ ถ้าสมมติเกิดยังไม่ได้อาจจะต้องทิ้งเวลาสักหน่อย นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะ มีช่วงที่ทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เขาช้านะ แล้วก็เขาวิ่งไปหาตัว โดเมนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องรอนะครับ ต้องรอ เราก็แค่ทำการกดยืนยันยืนยันยืนยันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ถ้าเมื่อเกิดถึงเวลา ที่เขาค้นหาได้แล้วก็จะได้นะครับ จากนั้นกดไปที่ property นะครับ ไปที่ property เรียบร้อยนะครับ พอกดตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เนี่ย ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เรากลับมาที่หน้าของ เว็บไซต์ของเรานะครับ ตัวเว็บไซต์ของเรา ให้เราลองพิมพ์ตัว Domain name เข้ามาใหม่นะครับ ในที่ที่ผมใส่ลบ th แล้วก็ t ลบตัว h แล้วก็เพิ่ม h กลับเข้าไปใหม่ เขาก็จะ search ใหม่ ตอนนี้เนี่ยเขาเจอแล้ว เขาเจอแล้วสิ่งที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไป นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดเสร็จสิ้น เท่านี้นะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อโดเมนสำเร็จนะครับ ทีนี้เราก็ลองเปิดตัวหน้าเว็บไซต์ของเราดู เปิดครั้งแรกเป็น 404 ไม่ต้องตกใจ นะครับ ตรงนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ นักเรียนสามารถที่จะ ปิดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจละนะครับ ตอนนี้เราทำการ อัปเดตหน้า ตัว งานของเราให้เรียบร้อยนะครับ ตัวงานของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ทำงานของเราต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจตัว การเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับ เขาจัดการระบบหลังบ้าน ตัวเซิร์ฟเวอร์ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับครบถ้วนทุกอย่าง เราก็จะเข้าหน้าเว็บไซต์ของเราได้เอง ทีนี้ ลองมาเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งครับลองมาเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งเป็นภาษาไทย ทำเหมือนกันเลยนะครับ ไปที่บวกแล้วก็ชื่อโดเมนนะครับในที่นี้ผมจะเชื่อมต่อตัวที่เป็นภาษาไทยของผมบ้างนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ ผมก็ไปที่เดิมเลยครับไปที่การจัดการ แล้วกดไปที่ caip.thai นะครับกดเหมือนเดิมเลยครับไปที่การจัดการนะครับ แล้วเราก็เอา พิมพ์ตรงนี้ลงไปนะครับ www.caip.thai นะครับแล้วกดยืนยันความเป็นเจ้าของ ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับกดดำเนินการ นะครับจากนั้นก็คัดลอกตัวนี้เอาไว้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็มาที่หน้า thnic นะครับมาที่หน้า thnic จากนั้น เราก็ทำการเพิ่ม record โทษทีครับต้องไปที่ตั้งค่า name server ตรงนี้ก่อนนะครับกดตั้งค่ากดใช่ฉันต้องการนะครับกดยืนยัน เห็นไหมว่าทำเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เป๊ะๆทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดเลย พอเปิดตัว name server สำเร็จนะครับเขามีค่า default ตั้งเอาไว้ให้นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับ ที่เป็นภาษาไทยมีค่า default ตั้งเอาไว้ให้ทำการลบ record เดิม ก็คือตัวที่มีอยู่เนี่ยครับ ออกให้หมดเลย นะครับเพิ่มเอาออกให้หมดเลยนะครับลบตรงนี้นะครับลบ ได้เลยนะครับลบได้เลย จากนั้นก็กดเพิ่ม record นะครับไปที่ txt ใส่ add ลงไปใส่ข้อมูลของเราลงไปนะครับที่เรา copy มาเมื่อกี้กดเพิ่มนะครับ ได้1 record ละ จากนั้นก็ไป record ที่2ครับ cname ใช่ไหม ตรงนี้เป็น www นะครับ ตรงข้างล่างเป็น ths.google host นะครับ .com แล้วก็ dot อีกทีหนึ่ง เนาะอย่าลืม dot ตัวสุดท้ายนะครับ กดเพิ่ม เท่านี้นะครับ จากนั้นเรากลับไปที่หน้า ตัวเว็บไซต์นะครับ ตัวโดเมนของเว็บไซต์กดยืนยัน นะเขาก็จะวิ่งหาข้อมูลนะครับเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อได้ไปที่ property เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เราพิมพ์ แล้วก็พิมพ์ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ให้มันวิ่งหาใหม่ ตรงนี้ก็จะหาเจอละนะครับ กดถัดไป แล้วก็กดเสร็จสิ้น เท่านี้เลยนะครับ ก็จะได้โดเมน 2 ชื่อเรียบร้อยนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นพวกเราก็ ใช้งานโดเมนตัวนี้ได้เลยทันทีนะครับ ใช้งานได้เลย <coughs> ผมยังไม่มาเนาะ ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับทำเว็บไซต์ไปก่อน นะครับ ขอให้ได้แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ได้โดเมนนะครับ ฟรีจาก thnic นะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อโดเมนของเราได้แบบนี้เลยครับ